สวัสดีค่ะ นี่ทุกคนวันนี้เราจะมาฉลองนะคะ น้องเหมยฉลองวันอะไรรู้ไหม
อืมไม่รู้
งงเลยสิ วันนี้เราจะมาฉลองวันครบรอบสองปี ที่เราเริ่มทำคลิปวันแรกนะคะ เมื่อสองปีที่ผ่านมานะคะ วันนั้นเราทำคลิปถึงมีน้องบัวฟองวันนี้ได้นะทุกคน เราเปิดช่องแล้วก็ถ่ายคลิปวันแรกนะคะ อันนี้ก็น้องได้เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่นะ ยังมี เอฟ ซี ที่แบบว่าจำได้ว่าเออมันเป็นวันเปิดคลิปวันแรกของน้องบัวฟองแบบนี้เนาะได้คอมเมนต์มาอยู่นะคะ ทุกคน ตอนนี้เรามาฉลองด้วยการทำข้าวฟืนกันนะคะทุกคน <laughs> ข้าวฟืนพื้นเมืองเชียงตุงนะคะ มาดูกันนะคะ วิธีทำยังไง น่ากินยังไงนะคะอ๋อตอนนี้เราก็แบบว่าต้มน้ำถั่วลิสงนะคะ เพราะว่าเราไปแบบเอ่อปั่น ปั่นเหรอ สีอะปั่น อ่า นั่นแหละ อ่า เราไปปั่นถั่วลิสงที่เราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ อ่า เอาน้ำ เอาแค่น้ำถั่วลิสงนะคะ เราแบบว่าเอาแค่น้ำแล้วก็ส่วนที่ถั่วลิสงมันก็ทิ้งนะคะ แล้วก็เอามาต้มนะทุกคน แบบนี้เลย อ่า นี่ แบบนี้นะคะ ข้างล่างหม้อนี่ก็จะใส่น้ำมันก่อนเลย เพราะว่ากลัวมันติดนะคะ แล้วอีกอย่างก็น้ำถั่วลิสงเนี่ย สีแบบนี้เนาะ นี่เราต้มให้มันเดือดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยแบบมาใส่ข้าวเนาะ
แล้วมันใส่ตั้งแต่มันมา
การฉลองที่อบอุ่นแล้วก็ดั้งเดิมนะคะ
ทำไม
โอ้ตอนนี้เริ่มแบบมันสุกแล้วนะ เริ่มแบบเริ่มสุกอะเริ่มใกล้
เออ 这个มือกำคือจะ
สูงเกินไป นี่สีหน้าที่มันใกล้จะสุกมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะแตกแบบนี้ทุกคนปกปกถ้าเป็นถูกเขาเราก็เริ่มละ จริงๆอ่ะน้ำอะถ้าจะเอาถั่วลิสงอย่างเดียวมันจะแบบไม่มีสีนะคะ มันจะแบบเขาจะเอาน้ำที่แบบมันน้ำใต้ดินมาใส่เลยอะทุกคน เหมือนน้ำบ่อเจ๊เนาะเขาใส่แบบนี้นะคะ มันจะออกสีแบบสีนี้นะ ถ้าถามว่าทำเยอะขนาดนี้จะหมดล้อก็เรียกทั้งหมู่บ้านค่ะ <laughs> เรียกใกล้ๆใครแบบว่า ผ่านมาก็คือแบบว่าชวนมากินหมดๆเนาะ ทำเยอะๆไว้ก่อนนะคะกลัวไม่พอ จริงๆอ่ะข้าวผัดถั่วเนี่ยนะมาอยู่ทางนี้ก็ได้ จริงๆอ่ะข้าวผัดถั่วเนี่ยมันสามารถแบบ กินแค่คนละถ้วยคนละจานหนูนี่มันก็อิ่มอิ่มมากแหละ มันเป็นข้าวอ่ะเนาะ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะถ้าเขาทำขายแบบเนี้ย เขาขายละจานละห้าพันเออห้าร้อยจานก็ ไม่ต้องพูดว่าแพง <laughs> เพราะว่าเขาแบบ มันเหนื่อยอะตอนทำอะ กลัวมันติดข้างล่างไง กลัวไหม้ ถ้ากลิ่นไหม้นี่คือ ไม่ได้เลย กินไม่ได้เลยแค่นี้ก็สุกแล้วนะคะงานฉลองแบบเรียบง่าย <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปน้องนะทุกคน อืม อุ้ยอุ้ย โทรศัพท์จะเข้าไปดู ใจใส่ถุงมาใส่เลย มาปี้ใส่ปันไหนมา เอาปีลงตุ้ยใส่ปันแล้วปีลงตุ้ย
อืม ไหลเหรอ
เอาไรโต
เอาทางอ่ะ เออ
ใส่เสียงไง
พออ่ะ
อ้าว อันคนใส่มันก็ ทุกคน
อะไรใส่เลย
ส่วนผักของเรานี่คือ ผักบุ้งนะคะน้องเนี่ยส่วนมากจะกินผักซะมากกว่า <laughs> อันนี้ ผักหมี่ย้อยนะคะทุกคนผักหมี่ย้อยเรียกว่าอะไรนะลืมละอีกแหละ อืมตัดอย่างกับช่วยชีวิตมาก ยาวมาก อันนี้คือถั่วต้มนะคะ ถั่วงอกวัดพี่หอ ใจเอาใจกันมานั่งเลี้ยวถั่วงอกมาตรงนี้ ถั่วต้มนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วงอกนะทุกคนเออไม่มีที่อันนั้นละ แบบ คนไม่ได้ละ คนไม่ได้ละนี่เห็นไหมอู้ เน้นผักค่ะน้ำตาล นี่น้ำมัน อะไรกระเทียมเจียว ใส่ให้หอม ผงชูรส พริกพริกพริก เติมพริกอีก น้ำจังนะคะ หวานที่น้ำจังนะคะทุกคน อันนี้คือ ถั่วลิสงนะคะ โอ้แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย อืมวิธีคนให้เข้ากัน <laughs> โอ้โหถ้วยใหญ่มาแบบเต็มถ้วยมาพอดีเลยเมื่อกี้ใส่นิดเดียวเพราะว่าเราใส่ผัก เดี๋ยวจะชิมให้ดู อืม อืมเคี้ยวก็แบบ เจอผักทุกชนิด เผ็ด หอมมัน แล้วก็หวานนะคะผสมกันแบบ อร่อยมากเลย แล้วก็มีผักแบบอืม ถั่วงอกที่ชอบแล้วก็ถั่วที่ชอบนะคะ คือมันเข้ากันมากอร่อยมาก อืม ใครที่อยากลองชิมนะไปทำกินได้คือ เนี่ยถั่วลิสงอะ ทุกคนปั่นในเครื่องปั่นก็ได้นะคะ คือเราแบบเครื่องปั่นผลไม้เนี่ยเราแค่ตำเราแช่ไว้หนึ่งวันใช่ไหมถั่วลิสงอะแช่ไว้หนึ่งวันแล้วก็เอามาตำ ตำถั่วลิสงส่วนน้ำที่แช่ไว้อย่าทิ้งนะเก็บไว้ แล้วก็ตำตำตำเราพอตำแล้วใช่ไหมเราก็เอาไปใส่ในเครื่องปั่นอะแล้วก็เอาน้ำที่เราแช่ไว้นะใส่แล้วก็ปั่นๆนะคะก็ส่วนข้าวก็ปั่นได้ได้นะคะ ก็เราแช่ไว้นานนิดนึงข้าวก็แช่ไว้เหมือนกันแหละวันหนึ่ง คือพอปั่นแล้วเรา ข้าวมันอะมันไม่ค่อยละเอียดใช่ไหมถ้า เราปั่นในนั้นอะเราก็เอามาถลองอะเอาแค่แบบน้ำมันอะ อืม เอาแค่น้ำมันนะคะอย่าไปเอาข้าวทั้งหมดมาใส่นะไม่ได้ถั่วลิสงก็ไม่เอาแบบเป็นเม็ดมันมาใส่นะเราพอเราปั่นแล้วเราแค่เอาแบบ เอาอะไรมา แผ่นอะไรสักอย่างแหละแล้วก็เราแค่แบบบีบน้ำมันเอาออกอะทุกคน เอาแค่นั้นนะคะแล้วก็พอตั้งน้ำถั่วลิสงเดือดแล้วนะแล้วก็ ก่อนที่เราจะตั้งเนี่ยเราใส่น้ำมันมันนิดนึงข้างล่างน่ะ กลัวมันติดแล้วก็ตั้งน้ำถั่วลิสงให้เดือดนะคะพอเดือดแล้วก็เอาน้ำข้าวใส่นะคะแล้วก็คนคนคน
อืมอย่าชวนไปที่เหมือเฮ็ดอะ
จนกว่ามันจะสุกอ่ะ
มีคนเดียวแล้วที่มันเนี้ย
ก็มันก็จะนานนิดนึงข้าวเนาะ
มีคนเดียวที่มันเนี้ย
แค่นี้นะคะ เกลือผงชูรสใส่ ไปด้วยนะก็ได้ เท่านี้เลยนะคะง่ายๆ แต่ว่ามันจะนานนิดนึงแจ้งมาด้วยนะคะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเอ่อช่อง YouTube ของเรานะคะทุกคน เดี๋ยว เนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ความสำเร็จใหม่นะคะ เย่เย่อะวันนี้วันเกิดช่องของคุณ คุณอ๋อคุณ
มาไกลมากในปีหน้าคุณและชุมชนจะได้จะไปได้อีกไกลแค่ไหนนะ
เดือนหน้าต่อไป ตามที่ใจต้องการเลยโห มันมีแบบแจ้งให้เราแบบว่า เดินหน้าต่อไปแบบเนี้ยเนาะเฮ้ย เท่มากเลยอ่ะ คือแบบคิดว่าเขาแบบไม่มีแบบนี้คือพอมาเห็นเมื่อกี้อะน้องเพิ่งเริ่มเห็นว่าเราแบบมีวันเกิดช่อง YouTube ด้วยนะคะ คือตอนนี้เราจะมาเริ่ม เอ่อดูคลิป แรกของน้องบัวฟองเชียงตุงกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง คือหลังจากนี้น่าจะเป็น เอ่อรูป โปรไฟล์ได้แล้วแหละ เพราะว่ามันคือแบบ ยังไงอะเก่ามากแล้วตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยอ่า เราจะมาเริ่มเลยนะคะ คลิปแรก โอ้ไม่มี intro โอ้ไม่มี intro ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะมาเจอกับ น้องบัวพองบ้านกวางนะคะ ช่อง YouTube ใหม่ชื่อบัวพองบ้านกวางนะคะ คือตอนนี้จะไปทำหม่าล่ากินนะคะ จะไปเก็บผักในสวนค่ะ ไปดูกันค่ะ
ถ้าอะไรไม่รู้กันค่ะ
มาเก็บผักบุ้งนะคะ จะไปทำของกินกินวันนี้นะคะ ยำมาล่า ค่ะ นี่สวนก็ไม่มีผักอะไรเหลือแต่ผักบุ้ง
โอ้มันมีเปลี่ยนฉากแบบ แบบนี้เลยเหรอ
ค่ะแล้วก็ไปเก็บผักจากสวนมาค่ะ แล้วเราจะมาเด็ดนะคะ นี่
เด็ดผัก ขยับมาทางนี้
นี่ค่ะโอ้ น่ากิน
ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
น่ากินสดๆเนี่ยน่ากินสดๆเนี่ย
ยังไม่ได้ทำเลย
เฮ้ยน้องนิสัยของน้องก็เหมือนแบบนั้นแบบนี้มาตลอดเลยเนาะไม่เปลี่ยน
นี่เราเก็บถั่วเสร็จแล้วนะคะมาเด็ดผักบุ้งต่อ
แบบฮาฮาเอา
เฮ้ยจะต้อง
stop ก่อนมีมี stop ก่อน
นี่
stop ก่อน
เอายาวๆเลย แบบมันเหี่ยว
แดดร้อน
แต่ร้อนมากดูดูก็รู้เพิ่งเอาเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ โห มันเหมือนไม่สดอ่ะ เหมือนผ่านมาสิบปี เกินไปละ
ผักผ่านสิบปี
ไม่ใช่
คงไม่เหลือแล้วแหละเธอ
นี่
เออตอนนั้นไม่รู้แต่ว่าถ่ายแบบ
นี่นะคะเราเด็ด
ตั้งกล้องมาไง
แล้วก็เอามาล้างเลยจ้ะรออะไรคะไม่สะอาด
ตั้งกล้อง แต่ว่าฮาฮานี่ได้มาแบบตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะมันก็ฮาอยู่ตลอดอะเนาะหรือไม่เปลี่ยนเลย
นี่เลยค่ะ
นิสัยฮ่าฮ่าขำแบบไม่มีมารยาทมาตั้งนาน
ฮะ อีเหลียวเจ๊กัน
เดี๋ยว
เตี้ยว
ถ่ายหรือยัง
นี่
ถ่ายก็จะ acting
ไส้กรอก ไส้กรอกต่อ
ถ้าถ่ายก็จะเริ่ม acting แล้ว
นี่นะ
โอ้โห เห็นฉากน้องบัวฟองบ้านกวางอ่ะตอนนั้นยังขึ้นแบบ
แล้วก็ใส่
น้องฟองบ้านกวางอยู่
นี่เส้นลงไปเลยต้มเส้นให้ สุก นี่เลย
โยนแรงๆกลัวเขาไม่ได้ยินเสียง
ใส่หมดหมดเลย
ใส่ไปหมดไส้กรอกไว้ใส่ทีหลังนะคะอุ้ยเข้าไปแล้วตัวหนึ่งอัน
ไม่เป็นไร
ทำมาล่าก่อนเลยเนาะ คือแบบไม่เปลี่ยนเลยนะตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ยังนิสัยก็ไม่เปลี่ยนแล้วก็ เออคำพูดก็ไม่เปลี่ยน <laughs> ไม่ได้เก่งขึ้นเลยเลยแบบ
ไฟแรง
เหมือนเดิมอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ my god
แต่ซุ่มซ่ามยังแบบกลมกักกักเหมือนเดิม
อืมกลิ่นมัน
อื
สุดๆเลย
มแต่กล้องนี่คนนี้นี่โอเคเลยนะแบบเล่นได้ตลอดเลย
ไม่หายเลยอ่ะ
เล่นกว่านางเอกอีก
ว่า ได้
แต่น้องเหมยนี่มันไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ทุกคน บางครั้งแบบให้พูดยังแบบไม่รู้จะพูดอะไรดี
โอ้ โอ้โห
จะทำจานเดียวเลย
แต่กล้องนี่อลังการอยู่เออไม่ใช่นั่นอยู่นะเนี่ยทำให้แบบว่าคน
พอดีอะ
เยอะมาก
โอ้โหโอ้โหคนดูแบบ
น่ากินมากค่ะหอม
อืมมาทำอะไรจริงแหละแบบเนี้ยเนาะ แต่กล้องบอกโอ้โหโอ้โห เหมือนชมคนทำอ่ะ
อากาศไม่เป็นใจเลยค่ะร้อนมาก
เหมือนไม่มีไฟเลยอ่ะ
ที่มาอยู่ข้างล่างเต็มเลย
มันมันนิ่งค่ะ
อะไรน้ำลายเต็มนะ
นี่น่ากินมาก
น่ากินมาก
เพราะว่าน้องสามหอมเคยเรียนที่ไทยนะคะก็เลยแบบเออพูดเก่ง
นี่เลย
ความหอมของมันทำให้ตะกล้องเป็นหวัดเลยนะคะ
<laughs> นี่พูด พูดซะแบบไม่เชื่อเลยอะว่าน่ะมันหอมอะ
เรียบร้อย
พูดซะแบบ
ก็
เออทำให้ตากล้องเป็นหวัดไปเลยนะคะ
ชิมดูก่อน
นี่ชิมดูก่อนนะคะ
นี่เห็นไหมนางเอกไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
ว่ามันจะแซ่บจะอร่อย
ตากล้องเป็นอย่างเดียว
ขนาดไหน
จิบดิพักมันพอเลย
ชิมนิดเดียว
ใช่เขาก็เป็น
มันร้อนไง
เพื่อนที่ดีมากทุกคน คือตั้งแต่ตอนนั้นน่ะน้องไม่แบบพูดภาษาไทยไม่ได้เลยเขาก็แบบบอกบอกบอกว่าต้องพูดแบบนี้ต้องพูดแบบนี้นะเขาเขาพูดเก่ง
อืม นะจริง
แต่เขาไม่ค่อยอยากออกกล้อง
โอเคเลย
ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะ
สักเท่าไหร่
อร่อยอยู่แล้วไม่อร่อยอยู่แล้วค่ะ
พริกมันอร่อยอยู่แล้ว
อืมนี่เห็นไหม
อืม ผสม ตอนกิน
ใครอยากได้มาซื้อที่บ้าน
อืมนี่เห็นไหมขายของให้ด้วย
ค่ะมีขายค่ะบ้านน้องฟองมีขายเช่นมะล่า
แม่ถ่ายคลิปไปอยู่
อย่างเช่นพริก
แม่
พริกมะล่าแบบเนี้ย มีหมดค่ะ
<laughs> ไม่สนใจกล้องเลย
เรียบร้อย
โอ้โหโอ้โหเอามีกินละ
เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัก
ใส่ถ้วยเลย
เลยค่ะ
ไม่ช่วยเลย
กินให้หมดนี่เลยค่ะ
คลิปแรกของกูไง
นี่
สองปีแล้วเนี่ยแม่เซ็ตคลิปอ่ะ
ไม่อ้วนค่ะเป็นผัก
เฮ็ดไหมคะนี่นะ
ไม่อ้วนหรอก ตัวจริงไม่อ้วน
เฮ็ดเหลวนี่นะ
จริงมันอ้วนแต่มันย้อนอะไร
ทำแม่ เป็นถ่ายคลิปอยู่ใช่
ใส่ไปเลย ให้หมดเลยโอ้โหนะ
โหเยอะมาก
เยอะมาก
น้ำลายไหล
เออเขาพูด
ไม่หมดเออไม่ไม่เยอะจะได้
คือตะกร้องพูดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเก่งมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องตักหมดหรอก เหลือเอาไว้ให้พ่อกับแม่
ก็ไปเลย
อืม
นี่
นี่
ไป
ไป
สุดยอด
ตั้งโต๊ะ
ไปกินไปกินเลย
กางเกงนี่ยังอยู่อยู่นะแต่เสื้อไปอยู่ที่เหมยละ
อยู่แล้วแต่ละ
ตั้งโต๊ะเลย
ตัวแบบ ผ่านมาสองปีไม่สูงขึ้นเลยอ่ะทุกคนเตี้ยเหมือนเดิม <laughs> เตี้ยเหมือนเดิม
ว้าว
ดูแล้วเหมือนอ้วนขึ้น
กิน
เห็นไหม
โชยุ
กินโชยุมีกินโชยุ
เสร็จแล้ว
กินให้ดูนะคะเสร็จแล้ว น่ากินแค่ไหน อร่อยแค่ไหน มากินไปด้วยกัน
เหมือนเดิม
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากทำให้น้ำลายไหลเลย โอ้ท้องร้อง
นี่ค่ะ บุ้งเนี่ย ยาวมาก
เด็ดยาวมาก
นี่เลย
ยั่วน้ำลายไหล
อืม แล้วก็น้ำลายไหล
รู้สึก
อยากกินแล้วเนี่ย
นี่เห็นไหม
แล้วก็มากินค่ะเสร็จแล้วก็กิน
กินอีก ยังยังยังไม่ยังไม่พออีก
ยังอีก
กินต่อ
กินด้วยอีก
ยังยั่วไม่พออีก
นี่นะคะ ใส่ ครบก่อน
เมื่อก่อนไว้มัน
อืม อร่อย
ผมเนี่ยก็ไว้เหมือนเดิม จากผมดำกลายเป็นผมเหลือง
อืม
จากคนไทยใหญ่กลายเป็นฝรั่ง
อร่อยมาก
ฝรั่งฝรั่งเศส ฝรั่งเศส
ตะกล้องรอแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่ให้ตะกล้องกินสักที
น้ำลายไหล
อืม ขอกินอีกคำก่อน
หน้าตาไม่ดีแถมใจแคบอีก
ต้องบอกให้ก่อนนะ
แถมยังจะแคบอีก
เนี่ย
โอ้ย โอ้ยสุดยอด เธอเธอกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้สิบสามกับสิบสี่นาที
น้องอ่ะ
เราจะจบคลิปยังไง
อ่าเนาะแล้วก็ ปิดคลิปตรงนี้เลยค่ะ
เอาไปคลิปเลยค่ะ
คือ
ยาวแล้วค่ะ
น้องพองเพิ่งทำใหม่นะคะช่องนี้บัวพองว่านกวางค่ะ
มั่นกว่าง
ติดตามให้น้องบัวพองเยอะๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวพองเยอะๆนะคะ
กดกระดิ่งล่ะเธอลืมเหรอ
ค่ะนี่ก็คือคลิปแรกของน้องนะคะรอ
โอเคนะคะ
ดูคลิปต่อๆไปนะคะขอให้ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเยอะๆนะคะจะได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ
อืม
บ๊ายบาย
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พูดดีนะเนี่ยบ้าบอเหมือนเดิม โอ้โหได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาย้อนดูคลิปเก่านะคะหามากทุกคนคือเออเหมือนเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนน้องบัวฟองก็คือน้องบัวฟองคนเดิมนั่นแหละเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้น้องด้วยนะคะบ๊ายบายบายสวัสดีค่ะมีธุระต้องไปทำแล้วบ๊ายบาย